สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับ ย้าย location กันวันนี้มีรถมาอัปเดตครับผมกับ TOYOTA ALTIS ครับ ปี สองพันสิบเก้า ได้โฉมแล้วนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับ วันนี้มาในราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลย นี่ครับโฉมใหม่อันนี้ก็จะได้เป็นชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีเป็นระบบไฟ daylight ด้านในครับ แล้วก็นี่จะเป็นงานโครเมียมโดยรอบ สวยนะ ดีไซน์มาใหม่ ไฟตัดหมอกครับ ตรงกลางก็นี่ครับ จะเป็นงานโครเมียมนี่ยาวๆแบบนี้ ล้ำสมัยนะ ตัวใหม่นะครับ ก็เปิดราคาให้แล้วนะครับผม นี่ ดูเครื่องยนต์ก่อน ว่าเครื่องยนต์จะสวยใสขนาดไหนนะครับอ่ะมาครับ อันนี้ก็ถ้าต้องการฝาครอบเครื่องแจ้งได้นะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะกำลังสั่งอยู่นะครับ รถเพิ่งจะเข้ามานะครับ นี่ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะครับ
ไม่แกะไม่ทอดนะ
ใช่ เดิมๆเลยนะตอนนี้คือเดิมๆเลย ก็คือเขามีเปลี่ยนปลายท่อมานะ อ่าแต่ว่าพวก header พวกอะไรพวกนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่น็อตฝากระโปรง ไม่แกะไม่ถอดนะครับ นี่ชิ้นด้านข้างพวกนี้นะครับ อยู่ครบเหมือนเดิมครับผม อ่ะไปกันต่อครับ ด้านข้างนี่ชิ้นกันชนหน้ากับแก้มยังไม่อ้านะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลย สีก็ได้เดิมนะครับผม แล้วก็ <coughs> ขอไปครับ เรื่องของล้อแม็ก จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบสิบห้านะครับ ส่วนยางก็นี่ใหม่ๆเลย จัดให้เรียบร้อย ก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ อ่า นี่กันศาสตร์นะครับผม มือเปิดโครเมียมนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ย รุ่นนี้คือ เขาจะไม่ได้มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้นะ แต่ว่าข้างในได้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ อ่ะนี่ นี่ ภายในสวยนะทำมาออกแบบสีขาวๆเลยนะครับผมนี่เก็บ detail งานหนังนะครับตรงนี้ แล้วก็เบาะ เบาะนี้ก็คือเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่กับสีเทานะครับ เป็นงานหนังนุ่มๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของออปชันก็ตามที่หลายๆท่านทราบกันอยู่ดีนะครับผม เพราะว่า Toyota รุ่นโฉมประมาณนี้เขาไม่ค่อยได้ปล่อยมาเยอะนะครับ มีก็พอรุ่นใหม่เป็นยาริสตัวใหม่ก็คือปล่อยออปชันมากระชูดเลยนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นใบตรวจเช็ค เดี๋ยวให้ดูไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเบาะที่นั่งด้านหลังครับ อ่า รุ่นใหม่ก็อัปเดตแอร์หลังมาแล้วนะครับผม โอเค ไปต่อกันที่ด้านท้ายครับ อันนี้ก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะ ก็ดีไซน์ก็จะคล้ายๆเหมือนพวกพวกแคมรี่อะไรพวกเนี้ยนะครับบอกว่าอัลติสเนี่ยก็จะเป็นเวทก่อนที่จะเป็นแคมรี่นะครับ เล็กสุดก็จะเป็นพวกยาริสพวกวีออสนะครับผมขนาดกลางก็จะเป็นอัลติสนะครับ ขนาดใหญ่ก็จะเป็นแคมรี่นะครับผมนี่เราจะดูท่อก่อนนะครับ เป็นท่อแบรนด์อันนี้แบรนด์อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งหนูมีแบรนด์ปะอ่ะนี่ครับ
ได้มา
ได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับ ก็ดังๆอยู่นะครับผมตามสไตล์รถเก๋ง
เปลี่ยนแค่ เปลี่ยนแค่ส่วนปลาย
ใช่ครับผมส่วนพวกเฮดดง header อะไรยังยังเดิมอยู่นะเพราะว่าถ้าถ้ารถมันเดิมมาถ้าไปเปลี่ยนตรงนั้นแล้วรถเป็นเกียร์ออโต้มันอาจจะวิ่งไม่ได้นะครับ อ่ะนี่ครับ
มา
กว้างนะ กว้างเลยแหละนะครับ
เก็บสัมภาระได้เยอะ
นี่โคโรล่านะครับผม พอเป็นเวทใหญ่ก็จะมีเป็นล้อยางอะไหล่ให้นี่ยางอะไหล่มิชลินนะจะบอกให้ โอเค
ไปเดี๋ยวไปพี่ฟุ๊กเข้าด้านในเลย
ไปกันต่อ ได้ครับ อ้าวหลุด <laughs> อ่ะด้านนี้ครับผมนี่สีสันสวยงามนะแล้วก็นี่กันชนหลังก็ไม่มีอ้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเปิดฝาถังน้ำมันแป๊บหนึ่งให้ดูกันว่ารุ่นนี้เขารองรับน้ำมันอะไรบ้างนะครับ
อืม
อ่ะก็รองรับ อี แปดห้า ได้แล้วนะ อ่ะรองรับ อี แปดห้า แล้วก็เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ทั่วไปนะครับ อี ยี่สิบ ไม่ได้รองรับนะครับโอเค นี่ใช้งานง่ายนะครับ
โอเคนะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมาดูประตูนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้นข้างในนะครับ นี่ครับแผ่นเพจปีสิบเก้าแท้ๆเลยนะครับรหัสเครื่องเลขตัวถังอยู่ครบครับผม อ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมขึ้นด้านหลังได้เลยครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นดูคอนโซลไปพร้อมๆกันนะครับปรับเบาะให้ นี่นะเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทด้านนี้ นี่ทอกับบุ้มบุ้มหน่อยๆ นะครับผม อ่ะเลขไมล์ที่แสนสามนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันโลนะครับพวงมาลัยนี่หุ้มหนังแท้จากโรงงานนะครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับอ่ะก็พี่พี่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจรถพอดีนะครับผมอ่ะเราก็มารีวิวของเรากันต่อเร็วๆเลยอยู่แล้วของเราไม่มีตัดต่อแน่นอนครับอ่ะก็เลขไมล์แจ้งเรียบร้อยแล้วครับนี่พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆนะครับผมได้มัลติฟังก์ชันมาครั้งหนึ่งแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยก็จะไม่ได้ฝังเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมก็จะตั้งข้างบนขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นจอ Android เนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่านี้ก็คือยังไม่ได้แบบเป็นจอเครื่องเล่นทัชสกรีนสามารถใส่แผ่นได้นะครับผมแล้วก็พวกฟังวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ในดำปกติเลยนะครับอันนี้เป็นระบบแอร์ นี่ปรับ manual นะครับผมหรือจะปรับ auto ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นไงครับด้านหลังแอร์ถึงเปล่า
ถึงนี่ครับเพราะว่ามีแอร์หลังด้วย
นี่ไม่ต้องพึ่งแอร์ด้านหน้าแล้วนะครับ
ได้ครับ
อ่าคนนั่งด้านหน้าก็รับแอร์กันช่ำๆอ่าคนนั่งด้านหลังก็ไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้าอีกต่อไปนะครับ
ซ้ายขวาลง ปิดเปิดได้
โอเค
อ่าโอเคมา
อ่ะแล้วก็นี่ครับเกียร์จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับนี่ใช้งานง่าย
มีไฟบอกสถานะด้วย
ใช่ เดินหน้าสีน้ำเงิน เกียร์ว่างสีเขียวนะครับเกียร์ถอยสีออกส้มๆเกียร์จอดก็คือจะเป็นสีฟ้าอีกรอบหนึ่งเป็นสีน้ำเงินเข้ม นะครับ นี่ได้เกียร์ได้นะมี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยไล่ speed ได้ นะครับ นี่
โซนพี่
เดี๋ยวขอกุญแจก่อนกุญแจเคลือบมาแล้ว นี่จากเจ้าของเดิม
อ่า
นะครับรีโมทแบบนี้อ่ะคอนโซล ปรับเบาะแป๊บหนึ่งอ่านี่ครับ เรียบๆเลยนะแล้วรอยขูดขีดนี่คือไม่มีเลย นี่สวยใสสะอาดแบบนี้ครับแต่เก๊จะอยู่ลึกนิดนึง นี่เก๊ก็แบบ slow slow โหลดลงมานะครับก็จะมีเป็นพวกสมุดคู่มือครับอยู่ในนี้ครบเต็มเล่มนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบ checklist นะครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วแต่ว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยเราต้องเข้าศูนย์นะ เกียร์ออโต้แนะนำเข้าศูนย์ครับก็ถ้าอู่ข้างนอกไม่แน่ใจว่าบางทีเขามีแบบพวกเครื่อง flushing น้ำมันเกียร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมก็อันตรายครับเรื่องของเกียร์ออโต้มันไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาที่ว่า เปิดก้นอ่างมันก็ไหลออกแล้วก็เติมด้านบนลงไปแค่นั้นง่ายๆนะครับอ่ะนี่ก็เอาไหนต่อฝ้าเพดานด้านบน นี่มีกระจกสองหน้านะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับสองฝั่งรอยเจิม ด้านหลังก็ไม่มีโอเคถือว่าไม่มีมานะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยครับก็ให้ถุงลมนิรภัยมาแล้วทั้งหมด เก้าลูกด้วยกันนะครับผมเสาด้านหลังมีไหมเอ่ย โอเคมีเสาคู่หน้ามีคู่หน้ามีใต้ขามีที่เบาะด้านข้างแล้วก็รวมไปถึงคู่หลังก็จะเป็นทั้งหมดเก้าลูกด้วยกันนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกัน ด้านล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงด้านนี้ได้เลย โอเคก็สำหรับคันนี้นะครับฝากกันไปด้วยนะ จบสดครับเราไม่บวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับก็ ต้องการเข้ามารับชมรถตัวจริงครับมาได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นครปฐมได้ทุกวันเลยนะครับก็คันนี้เป็น Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ครับได้โฉมใหม่หล่อๆแบบนี้ครับกับราคาวันนี้ครับเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับโทรมาได้ที่ KR Smart Car หรือ ติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลย นะครับโอเคอ่ะตากล้องรออยู่ข้างหลังอ่ะฝากไว้ด้วยครับผมชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับและในคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ